สวัสดีครับ ผมหมออรรถนะครับ วันนี้จะมาคุยในหัวข้อ 5 สิ่งที่จะทำให้คุณเนี่ยเสียชีวิตก่อนวัยอันควรนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ อยากให้ช่วยกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็ช่วยแชร์เพจแล้วก็ YouTube Channel อย่าฝากชีวิตไว้กับหมอด้วยนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ 5 สิ่งที่จะทำให้คุณเนี่ยเสียชีวิตก่อนวัยอันควร หรือว่าทำให้คุณอายุสั้นนั่นแหละนะครับ หมอเนี่ยไปดูข้อมูลนะครับมาของ WHO หรือว่าองค์การอนามัยโลกนะครับในปี 2018 ว่าเอ๊ะคนเราเนี่ยเสียชีวิตจากอะไรเยอะที่สุดในโลก จริงๆ ตอนเนี้ยเดือนพฤษภาคมปี 2020 เนาะตอนนี้เราก็มีโควิด -19 ระบาดกันนะครับ เราอาจจะเห็นว่าตอนนี้มีคนติดเชื้อทั้งหมดทั่วโลกประมาณ 4 ล้านกว่าคนนะครับ มีผู้เสียชีวิตเนี่ยประมาณ 300,000 คน เราอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะโรคระบาดเนี่ยเป็นตัวที่ทำให้คนเราเสียชีวิตกันเยอะหรือเปล่านะ พอไปค้นใน WHO ดูเนี่ยพบว่า 71% ของการเสียชีวิตเกิดจากโรค NCD มากที่สุดนะครับ โรค NCD เนี่ยหรือว่าคือโรคเรื้อรังนั่นแหละมากที่สุด มากขนาดไหน 71% เป็นจำนวนเท่าไหร่ โควิดเนี่ยติดกันทั้งหมดประมาณ 4 ล้าน คนเราเนี่ยเสียชีวิตจากโรคเรื้อรังเนี่ยประมาณ 41 ล้านคนทั่วโลก แล้วโรคที่เขาระบุว่าเป็นโรคเรื้อรังเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับเขาระบุไว้มี 4 กลุ่มโรคหลักๆ ดังนี้ อันที่ 1 เลยคือโรคหัวใจและหลอดเลือดนะครับ รวมถึงหลอดเลือดสมองด้วยนะ มีหลอดเลือดสมองแตกตีบตัน และทำให้เราเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตต่างๆนะครับ ซึ่งกลุ่มนี้ตามตัวเลขแล้วนะ เยอะสุดเลยคือประมาณ 18 ล้านคนทั่วโลกนะครับ อันดับที่ 2 คืออะไร อันดับที่ 2 คือโรคมะเร็งครับผม โรคมะเร็งเนี่ยคือเสียชีวิตประมาณ 9 ล้านคนทั่วโลก จริงๆแล้วนะโรคมะเร็งอ่ะเป็นอันดับหนึ่งครับ แต่ว่าที่ WHO ระบุไว้เนี่ยว่าโรคมะเร็งที่เป็นโรคเรื้อรังเนี่ยมีเสียชีวิต 9 ล้านคน แต่จริงๆแล้วเนี่ย WHO เนี่ยได้ตัดโรคมะเร็งส่วนหนึ่งออกไปนะครับ เพราะว่าโรคมะเร็งอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยเป็นโรคมะเร็งที่ไม่นับเป็นโรคเรื้อรัง เพราะว่าเป็นแล้วเสียชีวิตอย่างรวดเร็วนะครับ ถ้านับการเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งจริงๆแล้วทุกวันนี้เป็นแชมป์แล้วครับ อันดับ1นะครับ เกินหัวใจและหลอดเลือดไปแล้ว ต่อมาอันดับ 3 คือเรื่องของโรคปอดแล้วก็ทางเดินหายใจเรื้อรังต่างๆนะครับ อันดับ 4 คือเรื่องของโรคเบาหวานนะครับ ทีนี้เขาพบเพิ่มเติมอีกว่า 85% ของคนที่เสียชีวิตด้วยโรคเรื้อรังต่างๆ เหล่านี้มีอายุน้อยกว่า 70 ปีครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเลยบอกว่าการที่เราเป็นโรค NCD จะทำให้เราเสียชีวิตก่อนวัยอันควร เพราะว่าทุกวันนี้อายุขัยของคนเราเนี่ยเกิน 70 ปีไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครอยู่ไม่ถึง 70 นะครับ เราเลยนับว่าเสียชีวิตก่อนวัยอันควรนะครับ ทีนี้เราก็มาดูกันว่า 5 สิ่งเนี่ยที่จะเป็นความเสี่ยงนะครับในการเกิดโรค NCD และทำให้เราเสียชีวิตก่อนวัยอันควรมีอะไรบ้างนะครับ เริ่มตั้งแต่ข้อที่ 1 เลยนะครับ คือเรื่องของการสูบบุหรี่ หลายคนเนาะก็คือสูบบุหรี่แล้วก็ติดบุหรี่แล้วก็เลิกไม่ได้สักทีนะครับ ก็เลยอยากให้รู้ว่าจริงๆแล้วอ่ะการสูบบุหรี่เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เราอายุสั้นนะครับผม ต่อมาข้อที่2คือเรื่องของการดื่มแอลกอฮอล์ครับผมดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยในที่นี้เขาระบุว่าเป็นการดื่มแอลกอฮอล์ในปริมาณมากๆแล้วก็ต่อเนื่องนะครับแต่ว่าหลายคนเนี่ยที่บอกว่าทานไวน์วันละ1แก้วนะครับอันนี้ก็อาจจะไม่นับรวมอยู่ในกลุ่มนี้นะครับต่อมาข้อที่3นะครับคือเรื่องของการทานอาหารที่ไม่ดีนะครับทานอาหารที่ไม่ดีเนี่ยยังไงบ้างนะครับก็คือทานน้ำตาลเยอะทานเกลือเยอะทานอาหารแปรรูปเยอะนะครับแล้วอาหารสุขภาพล่ะคืออะไรนะครับอาหารสุขภาพเนี่ยหมอกำหนดไว้2อย่างแค่นั้นเอง1เป็นของสดที่ไม่แปรรูปนะครับของสดที่ไม่แปรรูปเนี่ยก็คือว่าเวลาเราเห็นของสิ่งนั้นแล้วเรารู้เลยว่าสิ่งนั้นคืออะไรเช่นเราเห็นกุ้งอ่ะอันนี้คือกุ้งเรารู้เลยนะครับเราเห็นผักบรอกโคลีนะครับอันนี้ก็คือบรอกโคลีเรารู้เลยนะครับทีนี้ ของแปรรูปเนี่ยเป็นของที่พอเวลาเราเห็นแล้วเนี่ยคือเราไม่รู้ว่าเอ๊ะมันมีอะไรอยู่ในนั้นบ้างนะครับหลายคนอาจจะไม่รู้ว่าขนมปังเนี่ยก็ถือเป็นของแปรรูปนะครับผม ขนมปังเนี่ยไม่รู้เลยว่าในนั้นเขาใส่อะไรบ้างมีไข่ไหมใส่เนยหรือเปล่าใส่เนยแท้หรือเนยเทียมมีน้ำตาลไหมนะครับมีต้องใส่ผงฟูหรืออะไรไหมเราไม่รู้เลยว่าเขาปรุงแต่งอะไรในนั้นบ้างเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้ถือเป็นอาหารแปรรูปแหละนะครับ ข้อแรกนะก็คือที่หมอบอกว่าหมออยากให้กินของสดที่ดูแล้วเห็นเลยว่าสิ่งนั้นคืออะไรไม่ผ่านการแปรรูปนะครับข้อ2คืออยากให้ทานอาหารที่ผ่านความร้อนน้อยๆนะครับการที่เราทานอาหารที่ผ่านความร้อนน้อยๆเนี่ยจะทำให้สารอาหารหลงเหลืออยู่ในนั้นเนี่ยสูงนะครับวิตามินแร่ธาตุเนี่ยยังคงอยู่ในนั้นได้สูงแต่ว่าถ้าเราปรุงอาหารด้วยความร้อนสูงๆการปิ้งการย่างการทอดต่างๆเนี่ยมันทำให้สารอาหารเนี่ยมันเสียไปต่อมาข้อที่4และนะครับข้อที่4ที่เขาระบุไว้เนี่ยคือเรื่องของการที่เราขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวน้อยนะครับหรือว่าเราไม่ได้ออกกำลังกายนั่นแหละหรือว่าวันๆนึงเนี่ยเรานั่งทำงานอย่างเดียวเลยนั่งติดโต๊ะทำงานขับรถกลับบ้านไปก็นอนนะครับโดยมีการขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวร่างกายน้อยสิ่งเหล่านี้ก็เป็นอีกหนึ่งความเสี่ยงนะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายข้อที่5นะครับคือเรื่องของสารพิษนะครับผมสารพิษเนี่ยทุกวันนี้ โลกเราก็มีสารพิษเยอะขึ้นเรื่อยๆเนาะมีการใช้สารแปลกๆเยอะขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับเอาแค่ในผักผลไม้เนี่ยก็มียาฆ่าแมลงอะไรต่างๆเนี่ยเยอะแยะพอเวลาที่เราได้รับสารพิษเหล่านี้เข้าไปเนี่ยเป็นความเสี่ยงหนึ่งที่ทำให้เกิด NCD ได้เช่นกันนะครับ สารพิษต่างๆเนี่ยรวมไปถึงยาด้วยนะครับหลายคนเนี่ยทานยาในปริมาณมากๆนะครับผมหลายๆตัวเนี่ยก็มีความเสี่ยงในการที่คุณจะเสียชีวิตก่อนวัยอันควรได้เช่นกันนะครับ มีอย่างหนึ่งอยากฝากไว้นะครับโรค NCD หรือว่าโรคเรื้อรังต่างๆเนี่ยไม่ได้รักษาได้ด้วยยานะครับ แต่ว่าโรคเหล่านี้รักษาด้วยการปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ของเราไลฟ์สไตล์คือการกินการอยู่การหลับนอนการออกกำลังกายต่างๆเหล่านี้นะครับโรค NCD หรือว่าโรคเรื้อรังรักษาได้ด้วยการปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ไม่ใช่การใช้ยานะครับทีเนี้ย เราก็เห็นแล้วนะว่าอะไรบ้างที่มันจะเป็นความเสี่ยงนะครับที่จะทำให้เราเกิด NCD แล้วก็เสียชีวิตก่อนวัยอันควร อยากฝากไว้อีกอย่างหนึ่งนะครับ มีคนพูดถึงในเรื่องของเรื่องเงินกับเวลา คนเนี่ยจะบอกเลยว่าเวลาเนี่ยสำคัญกว่าเงินเนาะ เพราะว่าเงินเนี่ยไม่สามารถซื้อเวลาได้ แต่ว่าถ้าเรายังมีเวลาอยู่ เราสามารถเอาเวลาของเราเนี่ยไปหาเงินกลับคืนมาได้มากเท่าที่เราต้องการนะครับ ทีนี้จะทำยังไงล่ะให้เรามีเวลามากขึ้นนะครับ หมอขอฝากไว้ 2 ข้อแล้วกันเนาะในความคิดหมอนะ ข้อที่ 1 ก็คือหมออยากให้เราดูแลสุขภาพให้ดี ถ้าเราดูแลสุขภาพให้ดีเนี่ยเราก็จะไม่เสียชีวิต ก่อนวัยอันควรนะครับ มีเวลาที่ยาวนานขึ้นที่เราจะใช้ชีวิตนะครับ แล้วก็มีเวลายาวนานขึ้นที่เราจะได้อยู่กับครอบครัวกับคนที่เรารักนะครับ ต่อมาข้อที่ 2 ก็คือ หมออยากให้ใช้เวลาอย่างมีประโยชน์ ใช้เวลาให้คุ้มค่านะครับ ใช้เวลาทำในสิ่งที่เราอยากทำนะครับ ใช้เวลากับคนที่เราอยากจะใช้ชีวิตด้วยนะครับ ก็หวังว่าจะได้ประโยชน์กัน สุดท้ายฝากไว้เหมือนเดิม อย่าฝากชีวิตไว้กับหมอนะครับ